สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับผู้ชมพบกับรายการเพชรนอกตม ความเป็นมาของเพชรนอกตมเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้ เกิดมา ประสบปัญหาเนื่องกับบิดาเสียชีวิต ทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรน โดยมีแม่คอยประคับประคองดูแล และก็หมั่นศึกษาเรียนหนังสือจนสำเร็จการศึกษา เขาดำเนินชีวิตที่น่าสนใจเป็นชีวิตของชายหนุ่มที่ชื่อฟาอิด เรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นขอพบกับท่านอุมัรเสมาชัยได้เลยครับ
ครับท่านผู้กองครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับอดีตช้างเผือกศรัทธาชนนะครับผมปัจจุบันนี้มีหน้าที่การงานแล้วก็ ดูแลครอบครัวได้ในส่วนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมได้พบกับน้องฟาอิซตำราเรียงครับเดี๋ยวเชิญทักทายพี่น้องครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมฟาอิดตำราเลียงครับ
ครับผมฮะฟาอิซตำราเรียงปัจจุบันทำอะไรอยู่ตอนนี้
ปัจจุบันทำงานแล้วครับทำงาน
อืม
เกี่ยวกับงานวิศวกรรมโยธาครับเกี่ยว
อืม
กับการก่อสร้างบ่อพักร้อยสายไฟครับ
อืมอืมทำได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำได้ประมาณปีครึ่งแล้วครับ
ปีครึ่งนะก็คือจบสาขาวิศวะ
ครับ ใช่จบวิศวกรรมครับ
ใช่ไหมฮะ วิศวกรรมศาสตร์สาขา
ครับ โยธา
โยธาใช่ไหมที่มหาลัยอะไรครับผม
ครับ มหาลัยราชมงคลกรุงเทพครับ
ราชมงคลกรุงเทพโอ้โหนี่ก็คือแล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมก่อนจะมาเรียนที่นี่เรียนที่ไหนมาก่อนฮะ
อ๋อผมจบโรงเรียนอิสลามสันติชนมาครับ
อ๋อ อ่าฮะจบสันติชนมปลายใช่ไหมแล้วก็มาต่อราชมงคล
ครับ จ้ะ จ้ะใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
กรุงเทพทำไมถึงมาเลือกเรียนวิศวะโยธา
คุณพ่อครับ
อืม
ป๋าแก
อือฮึ
อยากให้เรียนวิศวะด้วยตอนแรกอะนะ
อืมอือฮึอือฮึ
แล้วก็ เราคิดว่าเราก็น่าจะชอบเราก็ลองดู
อือฮึ
ครับ
อืมก็เลยไปสมัครเรียนวิศวะใช่ไหมวิศวะโยธานะครับผม
ประมาณนั้นจ้ะ ประมาณนั้นประมาณนั้น
เรียนยากไหม
ยากยาก
ยากใช่ไหมอืม
ยาก เรียนเรียนเนี่ย ยากแล้วนะจบออกมาเนี่ยยากกว่า
อ่าฮะ ทำงานยากกว่าอีกนะ
ยากกว่าอีกครับ
โอ้โห
มันเหมือนเราประสบการณ์เราไม่มีใช่ไหมเวลาออกมาหน้างานข้างนอกมันต้องเรียนรู้เยอะ
อ่าฮะ อืม อืมอืมแล้วไปฝึกงานด้วยใช่ไหมไปตอนเรียนไปฝึกงานที่ไหนฮะ
ครับ มี มีฝึกงานอยู่ อ่าออกไปมาบตาพุดก็มีครับออกไปไกลอยู่เหมือนกันแล้วก็ชลบุรีอมตะนครอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ่าฮะ อืม อืมตามสายงานพวกนี้นะ
ครับครับประมาณนั้น
ปัจจุบันก็คือเป็นวิศวกรรมเป็น
เป็นวิศวกรต้องเรียกวิศวกรครับ
วิศวกรใช่ไหมเป็นวิศวกรเต็มตัวแล้วก็มีใบอนุญาตใบเขาเรียกอะไรเป็นใบกวนะก็คือรับรองเรียบร้อยว่าเราเป็นวิศวกร
ครับ ครับ ใบกว ครับ ครับ ครับ
นะฮะทีนี้การทำงานของเรารูปแบบการทำงานเราทำอะไรบ้างตอนนี้
เรามีหน้าที่คอยตรวจสอบงาน
อืม
recheck งานแล้วก็เกี่ยวกับพวกทำแผนงาน
อืม อือฮึ
ครับดำเนินงานให้มันลุล่วงจนเสร็จครับ
อืม อืมก็คือสามารถเซ็นเอกสารได้
ครับควบคุม ควบใช่ครับควบคุมงานก่อสร้าง
อ๋อ อะฮะปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่คืองานที่ทำอยู่ไซต์งานตอนนี้เลย
ประมาณนั้น เป็น ต้องเรียกว่าเป็นวิศวกรภาคสนาม
อืมอือฮึ
คอยตรวจสอบงานแล้วก็ดำเนินงานให้จบ
อืม
เป็นงานไปครับตอนนี้ก็
อืม
ทำบ่อพักไอ้ที่ว่าเขาจะเอาสายไฟลงดินนะครับ
อะฮะอาอะฮะๆ
เราต้องไปสร้างบ่อพักสายไฟให้เขา
อ๋ อข้างล่างต้องขุดเข้าไปเนี่ยนะ
ตะ ใช่ครับตาม
อ๋อ
พวกเส้นทางรถไฟ
อืมอือฮึรถไฟฟ้าอะฮะ
ที่ว่ารถไฟเราขึ้นเนี่ยขับรถไฟฟ้าเราขึ้นเนี่ยเราต้องทำบ่อพักสายไฟให้ออกสายไฟลง
อืม อ๋ออ๋อเราก็ต้องคำนวณว่าจะต้องขุดบ่อกว้างเท่าไรเอาสายไฟลงไปเท่าไรยังไง
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้นแต่ส่วนมากก็คือเขามีแบบมาให้แล้วเราก็แค่ทำตามแบบที่เขามี
อ๋อก็คือเป็นคนคำนวณ อืม อ๋ออะฮะก็คือไปดูสนามหน้างานตรงนั้นเลยไปดูที่ไซต์งานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ในจุดเริ่มต้นที่เรามาทำงานแล้วแต่ผมมาจบการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับย้อนกลับไปในวันที่เราเรียนประถมมัธยมครับแล้วก็ตอนที่คุณพ่อเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
คิดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ตอนนั้น
อืม ตอนนั้นก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเพราะว่าป๋าแกดันทางนี้อยู่แล้วแกก็เคยพูดให้ฟังว่าตัวป๋าเองแกก็เป็นช่างครับเขาก็พูดประมาณว่า
อืม อืมอืม อือฮึ อืม
สิ่งที่แกเคยทำอะไรเงี้ยเราก็เออมองภาพเราก็อยากเป็นแบบเขาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
โตมาแล้วก็ถึงแกมาเสียกลางคันซะก่อนแต่ว่ามะแกก็ยังอยากให้เป็นอย่างที่ป๋าเขาหวังไว้ประมาณนั้นนะครับเราก็ยังเห็นภาพนั้นตั้งแต่เด็กมายันโตเราก็ยังเหมือนเดิม
อืม อืมอะฮะๆ อืมก็อัลฮัมดุลิลละห์มีโอกาสได้ทำตรงนี้นะครับผมวันที่พ่อเสียชีวิตนะครับผมแล้วก็จำความได้ทั้งหมดใช่ไหมครับผมแล้วก็มีคนมาเยี่ยมเรามูลนิธิศรัทธาชนตอนนั้นรู้สึกยังไงรู้จักไหมว่าเขาเป็นใครมาทำอะไรกัน
ครับทำดีแล้ว ครับ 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 ใช่ครับ ตอนแรกก็รู้ว่าเป็นมูลนิธิที่ทำงานทางด้านเกี่ยวกับ งานเด็กกำพร้าครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นตั้งแต่คุณพ่อเสียไปก็มีเพื่อนแนะนำ
อือฮึอือ
ไปให้ลองสมัครดูให้ลองส่งชื่อไปดูอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม
ครับแล้วก็พอได้รับทุนช้างเผือกเนี่ยแล้วก็ ไปรับทุนตามรายเดือนที่เขานัดไปครับแล้ว
อือฮึ อืม
ก็มีมาเยี่ยมบ้านด้วยครับ
อ๋ออะฮะ
ครับ มีมาเยี่ยมบ้าน
ใครมาเยี่ยมบ้านครั้งนั้นจำได้ไหม
อ่าอาจารย์
คุณอับดุลชีสุวรรณดี
อาจารย์ชูชีครับอาจารย์ชูชี
นะ อาจารย์อาลีสมบูรณ์นะแล้วก็
อาจารย์ครับครับจารีจารี
หลายคน อาจารย์ลีนะมาเยี่ยมเยียนที่นี่กันนะครับผม
ครับ
ตอนที่เรารับทุนใช่ไหมครับผมแล้วก็เรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะอยากจะบอกอะไรกับน้องๆรุ่นน้องของเราที่ตอนนี้เรียนอยู่ศึกษาอยู่นะครับผมหรือว่าบางคนบอกว่าอยากจะเป็นวิศวกรเหมือนบางบ้าง
ครับ
จะฝากอะไรถึงเขาครับ
อยากให้ตั้งใจครับมีความตั้งใจมีความแน่วแน่แล้วก็มีความขยันด้วยครับเพราะว่าการเรียนมหาลัยเนี่ยมันไม่เหมือนการเรียนระดับมัธยมอะไรแล้วเนี่ยครับคือว่าเราต้องใส่ใจแล้วก็
อืม
ต้องขยันต
อืม้
องพาตัวเองไปสู่ อนาคตข้างหน้าไอ้ที่ว่าเราฝันไว้นะครับ ถ้าว่า เรา ท้อเรายอมแพ้ซะก่อนตอนเนี้ยที่ผ่านมามันถือว่ามันไม่ได้อะไรเลยเราต้องสู้ครับ
ครับผมนะส่วนหนึ่งของความสำเร็จเราเนี่ยนะด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือพี่น้องหลายๆท่านนะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันสนับสนุนนะให้เรามีวันนี้อยากจะฝากขอบคุณ ผู้ใหญ่หรือว่าใครที่ช่วยเหลือเราตอนนี้
ก็ขออิสากัลลอฮุค็อยรอนมากนะครับจากทุนช้างเผือกนะครับ มูลนิธิศรัทธาชนครับทำให้ผมได้เรียนจบวิศวกร อย่างที่ผมแล้วก็ที่บ้านเขาหวังไว้ครับก็ขอบคุณมากครับ
ทำดีแล้วนะก็คือเป็นความหวังของที่บ้านด้วยนะคุณพ่อเนี่ยคือมีความตั้งใจอยากจะให้เราเป็นวิศวกรแล้วก็มะเนี่ยก็สนับสนุนเราเต็มที่เลยนะครับผมให้เราได้เป็นวิศวกรและปัจจุบันเนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นวิศวกรเต็มตัวแล้วนะครับมีโอกาสได้ดูแล
ครับ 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 ครับ
น้องๆด้วยแล้วก็ดูแลที่บ้านด้วยนะครับผมฮะก็ขอบคุณ
ครับ
คุณผู้ชมนะครับผมทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามาในครั้งนี้นะครับอยากจะให้เล่าตอนที่เรียนหนังสือนะครับผมวิถีชีวิตของเราเป็นยังไงตอนนั้นก็ตอนที่ป่าเสียชีวิตเนี่ยวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนตอนไปเรียนมหาวิทยาลัยมันก็น่าจะเคว้งมากกว่าเดิมด้วยนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ก็ตั้งแต่ป๋าเสียไปนะเป็นช่วงประมาณเรียนมัธยมปลายครับ ตั้งแต่ป๋าเสียไปก็ ชีวิตความเป็นอยู่ ก็มีความลำบากขึ้นนะครับหลายๆอย่างคืออย่าง บางเรื่องที่ว่าป๋าคอยทำให้ตลอดบางทีป๋าออกไปส่งขึ้นรถ
อืมอืม
เนี่ยครับ เราก็ต้องตื่นเองไปออกไปเองอะไรเงี้ยบางที มะเนี่ยเรามะเขาไปทำงานเนี่ยบางทีวันไหนเราหยุดวันเสาร์เราหยุดเนี่ยเราอาจจะต้องไปส่งมะเองด้วย
อืมอืมอืม
ครับ หลายๆอย่างที่ป๋าเขาเคยทำไว้เนี่ยเราต้องออกตัวมาทำแทน นะครับ แล้วก็พอมาเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยก็ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านด้วยเพราะว่าเรียนแล้วอยู่หอด้วยครับ
ต้องอยู่หออ่ะฮะ
ครับเพราะว่าการเดินทางมันไกลครับ ก็จะไม่ค่อยได้กลับบ้านมาเท่าไหร่ครับ ก็กลับมาแค่เสาร์อาทิตย์กลับมาก็
อืม
มาช่วยทำงานบ้านอะไรที่ว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ทำครับ
อืม
ตามปกติครับ
ครับผมฮะทีนี้วิถีชีวิตตอนเด็กกับตอนทำงานแล้วเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปอีก
แตกต่างกันมากเลยครับแตกต่างกันมากเลย
อืมนะฮะ อืม
คือสมัยเด็กอย่างตอนเรียนเนี่ยเราหนักเรียนหนักกันก็จริงครับ
อืม
เราต้องมีความรับผิดชอบส่วนหนึ่งในการเรียนนะครับแต่ว่าเวลาเราทำงานแล้วเนี่ย ความรับผิดชอบจากตอนเรียนเนี่ยมัน
อืมอืม มันมากกว่านะอืม
มากกว่า เราต้องรับผิดชอบหลายๆอย่าง งานเราต้องสำเร็จลุล่วงไปตามที่วางแผนไว้
อืม อืม
มันมีความกดดัน มีอะไรอย่างจะถาโถมเราหนักกว่าสมัยตอนเรียนครับ
อืมนะคือตอนเรียนไม่ส่งการบ้านก็แค่โดนตี
ครับ
ใช่ไหมชีวิตทำงานนี่คือถ้างานไม่เสร็จตามที่วางแผนไว้เนี่ย
ครับ
ก็มันเดือดร้อนหลายๆฝ่ายหลายๆพื้นที่นะ
ใช่ครับมันกระทบทั้งหมด
แรงกดดันก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณน้องฟาอิสนะครับผมตำราเรียงนะครับได้มาพูดคุยกับเรามาเล่าให้เราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการช้างเผือกศรัทธาชนเนี่ยนะฮะมา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะจบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นวิศวกร สามารถที่จะเซ็นเอกสารรับรองทั้งหมดได้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นเพชรนอกตมที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับผมร้านมีดมีมอนะครับผมมี voucher มามอบให้ด้วยนะครับผมอยู่ที่สถานีพัฒน์25 นะครับก็ไปรับประทานอาหารกันได้นะครับมีสเต็กมีอาหารฟิวชั่นนะครับไปทานกันได้นะครับผม
ครับยาซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
มอบให้ด้วยนะครับ ครับและเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนั่นก็คือน้องฟาอิสตำราเรียงนะครับผมปัจจุบันนี้ได้รับบัตรเรียกว่าเป็นวิศวกรเต็มตัวเรียบร้อยท่านผู้กองฟารุกครับเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ น่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยครับกับเด็กกำพร้าคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เกิดมาเนี่ยไม่มีพ่อ
ครับ
แม่คอยดูแลแต่ก็สามารถฝ่าฟันการศึกษาจนกระทั่งสำเร็จวิศวกรโยธาได้นี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
ครับผม ฮะนะครับ กับท่านผู้กองก็มีโอกาสได้ มอบทุนรายเดือนทุกเดือนเลย
ครับ ครับเป็นประจำทุกเดือนเขาก็จะมารับทุนนะครับแล้วเราก็มีการพูดคุยกันปรึกษาหารือกันแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีต่อกัน
นะครับ
จนกระทั่งเขามีแรงพลังใจฮะในการศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งสำเร็จอย่างที่กล่าวแล้วนะครับ
ครับ ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมเรื่องราวทั้งหมดนี้คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สำหรับเด็กกำพร้าในโครงการช้างเผือกศรัทธาชนนะครับผมวันนี้เขาเป็นเพชรนอกตมแล้วนะครับผมหลังจากที่สำเร็จการศึกษามีหน้าที่การงานที่ดีทำอยู่ในขณะนี้แล้วก็ได้ดูแลคุณแม่แล้วก็น้องของเขาเองด้วยนะครับผมนั่นก็คือน้องฟาอิสตำราเรียงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้รายการเพชรนอกตมหมดเวลาแล้วครับผมเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับผมเวลาดีๆแบบนี้ทาง
ครับ ครับ
YateemTV นั่นเองนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เห็นความสำเร็จในรายการของเราแล้วนะครับผมกับเพชรนอกตมหลายๆคนที่คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอยู่นะครับสามารถที่จะร่วมกันบริจาคเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมทำให้เด็กกำพร้าทุนช้างเผือกศรัทธาชนรุ่นหลังๆได้เป็นเพชรนอกตมคนต่อไปนะครับผมวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้กองฟารุกอยากจะมอบให้กับน้องฟาอิสวันนี้คืออะไรครับ
ครับ ครับฟาอิดเด็กกำพร้าตำราเรียง มีแม่เพียงเลี้ยงดูแลแก้ปัญหา เรียนสำเร็จวิศวการโยธาช่วยมารดาหายเหนื่อยเหน็ดเพชรนอกตม สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ